เห็นไหม ดูมันทำไว้นะอาจารย์สองขีด ตัวพุทธอ่าอาจารย์ ฟันหนูก็ได้ หนูโหลด ยูทูบ ที่ผมเตะมันเลย เอาว่ามาไหม ป่ะพี่หน้าภาษาน่ะว่ามา ต้องโยนไปหาอีลอนมาร์กดอทดอทก็จะไหม พูดอะไรว่าดอทดอทอ่า สื่อสารมันงามเว้ย รู้จักบริษัทเฟซบุ๊กตัวใหญ่หรอเว้ย ฮะ เข้าใจไหมล่ะ ฮะ รู้จักไหมล่ะเออ ฮะ ฮะ หน้าอย่างที่ทำให้กูโมโหแล้วล่ะ ฮะอย่างไหน ฮะ เป็นไงล่ะเวลากูโมโหกูใส่มาอย่างนี้น่ะ ฮะ เอ้ไม่แค่ เหลือตาเดียวแล้วอาจารย์ นั่งสมาธิ เอาอาจารย์ภาษานิติศาสตร์มาดู คนไทยสองคนอยู่นี่หน้าจอตัวนี้อยู่กับฝรั่งกันแหละ แล้วเอาตัวนี้ขึ้นมาอาจารย์ ตัวเคนตัวนี้ปักหมุดไว้แล้วเนี่ย โรงพยาบาลหรือเปล่า มาเป็นบ้านหรือเป็นโรงพยาบาลอาจารย์บอกอ่า <coughs> บอกว่าแม่สัว คนสกลนครที่ว่า เป็นอาจารย์ที่เส้นยอแสบบอกมาด้วยชื่อเทศหยัง จัดการเลยนะอาจารย์นะ ไอ้พวกนี้ มันบอกว่าเป็นโรงพยาบาลน่ะ ก็คือเป็นตัวเทส เป็นระบบที่ดีที่สุด เพื่อที่จะเอาพวก ผ่าพิสูจน์ศพพวกอะไรพวกเกี่ยวกับโรคร้ายๆนะ บอกมาบอกมาเร็วตำรวจเรากำลังบอกอยู่นี่เร็ว บอกมา บอกมา สมกาฬสินธุ์น่ะว่าไหนหน่อยดำ รู้จักเพื่อนว่าน่ะ ฮะ ลูอิสน่ะรู้จักเพื่อนว่า ฮะ ผู้หญิงฝรั่งดำๆ ฮะรู้จักเล่าว่าอ่า ผู้ใดไปรับเราไปเนี่ย หลายคนนี่เนี่ย สกลนครเปิดคือมึงนี่แล้ว เปิดคือมึงแล้วนี่ ผมมียัง ไปแล้วเบิง เอามามาเร็วๆดอทคำนี้บนว่ามาชัดเจน ว่ามา กูบ่ตี เมียมึงกับบ่แห้งแล้วเมื่อนั้นน่ะ มาด่าเมียผมนะอาจารย์ พนักงานก่อน เงินเดือนหมื่นห้าเท่านั้น เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ no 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 อาจารย์ แปดพัน จนหมื่นห้า ฮะ บอกว่าแม่ อาจารย์ผมไม่มีบัญชี สมุดเงินฝากแล้วแค่นั้นแหละ